สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพามาดู ไก่พื้นเมืองนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มันจะมีแต่สีออกแดงๆหน่อยนะครับ สีดำมีดูแค่ตัวเดียวนะครับ นะครับ ก็พ่อพันธุ์นะครับ เป็ดเทศก็ตอนนี้เหลือแค่4ตัวนะครับ ตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับ เดี๋ยวต้องเอาตัวผู้ออกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนไก่ก็เพิ่งฟักใหม่นะครับเนี่ย นะครับไอ้ตัวนี้ดูหน้าเขาก็เป็นแผลนะครับ เพราะเขาตีกันครับ นะครับ ก็คอกหนึ่งก็ ประมาณ10ตัวนะครับ ส่วนอาหารเราก็ให้อาหาร ส่วนที่เราเหลือจาก ที่เรากินนะครับ อย่างเช่นปลายข้าวนะครับหรือเศษอาหารนะครับ และให้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือให้เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ส่วนตอนเช้าเราก็ให้เขาหากินเอาเองนะครับ นี่ก็ผมก็เอามาอีกตัวหนึ่งครับตัวสีขาวนะครับ ส่วนนี้ก็ เขาไข่ด้วยกันนะครับ ก็ได้ฟักพร้อมกันไข่ที่เดียวกันก็เลยเลี้ยงด้วยกันครับ เขาไม่ตีกันนะครับ ลูกก็ประมาณเกือบ20ตัวนะครับ นี่ก็ผมก็เอาเป็ดมาใหม่นะครับ2ตัว นะครับ ส่วน2ตัวนี่ก็ของเก่านะครับ ก็ที่เหลือเท่านี้ก็ มันตายนะครับ เป็นโรคตายเมื่อตอนฝนตกชุบๆนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับ ก็เลยซื้อมาเพิ่ม2ตัวนะครับ นะครับ แล้วก็ หากินเรื่อยๆนะครับ อยู่นู่น ตัวไหนแพ้เขาก็แอบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ต้องรอให้พวกที่เขาเก่งๆกินหมดก่อน กินอิ่มก่อนค่อย เข้ามากินนะครับ นี่นะครับ นะครับ ผมจะเก็บไว้เป็นส่วนเป็ดเทศก็จะเก็บไว้ ตัวผู้1ตัวมี2นะครับ ส่วนตัวผู้ตัวนี้ก็อาจจะ ลาบกินนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ส่วนนี้ก็นี่ก็ประมาณ1เดือนนะครับ อีก 2-3 แม่ก็นู่นครับดูคอกวัวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เย็นเขาก็มากินที่ตรงนี้แหละครับ นี่ก็คอกครับ โรงเลี้ยงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ